สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาส่งของให้ FC ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่งของกันนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปยิงปลาต่อ แวะมาส่งของให้ FC กันก่อน อ้าวโดน แล้วก็ไม่โดน ปลานิล ตัว จะมัดไว้ก่อน ตัวสัก โลแล้วมั้ง โลไซโลได้อยู่ เข้าตรงไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราดูตัวต่อไป เอาโดนครับปลานิล ระยะนี้น่าจะ 25 ถึง 30ได้อะ เดี๋ยวแป๊บนึง สาวมาให้ดู ตัวแดงแป๊ดเลย เห็นไหม นี่ครับ อู้จะตกต้นไม้ โอเคเดี๋ยวสาวมาใกล้ๆก่อน กล้องติดหัวไม่มีครับ สั่งโกโปรไปแล้วยังไม่มา โอเค แป๊บนึงเดี๋ยววางกล้อง นี่ครับ เข้าลูกตาเลย ใช้ฝ่ามือครับ แล้วก็อยู่นู่นแต้มนึงแต้มแรก เห็นไหมกล้อง โอเคจะมัดไว้ก่อน เดี๋ยวก็บอกสายอันใหม่มาวันนี้เอามา3อันก็บอกอะ ยิงไป2ทีโดน2ทีแล้ววันนี้หมานโอเคครับนี่ก็ นั่งไป ชั่วโมงแล้วไม่มีผ่านมาเลยได้2แต้ม เดี๋ยวลงต้นไม้แล้วไปเอาปลาก็กลับบ้านกันตัวนี้ตายแล้วนี่ ตัวที่ยิงทีที่2ทีแรกยังไม่ตายทีแรกอยู่นู่น เดี๋ยวปลาลงแล้วเรากลับเดี๋ยวเราลงต้นไม้แล้วเราก็กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้2แต้มก็พอได้ค่ากับข้าวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านกันว่าจะได้ตัวละกี่โล น่าจะตัวละประมาณโลครับ ให้ดูแผลตัวแรกครับ เข้านี่ฮะ เข้ากลางหน้าเลย ทะลุออกข้าง อุ้ย ทะลุออกข้างนี่เข้านี่ อันนี้ตัวแรกครับ อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองเขานี่ ทะลุ เงือก สองแต้มมันหมานครับวันนี้ โอเคครับ นี่ครับปลาแรด ปลาแรดอ่างของไม้ทรายครับ เพิ่งเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้นะปลาแรดอะ หมางหลายรอบแล้วไม่เคยเห็นเลย นี่2 โลมีแน่นอนตัวเนี้ย หนาเขายิงได้ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอ แต่มีคนเคยบอกเหมือนกันว่ามันมีปลาแรดอยู่ โอเคครับ นี่ก็กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งปลากันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ครับ นี่ลองชั่งตัวใหญ่ก่อนเลย ตัวใหญ่นี่ยิงตัวที่สอง ตัวใหญ่ได้โลครึ่งครับ ตัวใหญ่ได้โลครึ่ง ตัวนี้น่าจะสักโลได้เนี่ย ตัวนี้ตัวแรกที่ยิงได้ตัวแรก โลกับอีกขีดหนึ่ง สองตัวก็ สองตัว3 โล 7 ขีดพอดีเลย ขอบคุณ นานาทุกท่านที่ติดตามนะครับ